สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนขับปอกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ส้มตอนส้มตอน ส้มเนื้อนะครับ กับตำบักถั่วพริกหน่วยมากัดแก้มกับ หัวไอ้กับหัวกระเทียมพี่น้อง เอามาพี่น้องมา ผักกับผักแก้มมีผักซี่ผักอีเลือดนะครับพี่น้อง เอาแบบบ้านๆลองเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครึ้มวะครึ้มแจ้งอยู่ <laughs> เอาเอาอยู่ใต้ ต้นแค่ข้างก่อสร้างไผ่นี่ล่ะพี่น้อง มามาเสียบๆน้ำบ่าวท้าว โอ้ ฝนตกมาพี่น้องแม่งอันฝูงบินต่ำก็หลายหลาย อืม ส้มเนื้อกำลังพอดี หลังเทศกาลสงกรานต์พี่น้อง ยังบ่พออีกแล้วมี วันไหลวันหยังอีกนะ อืม เข้าท่าครับ หลังจาก ไปเล่นสงกรานต์มาพี่น้องหน้าแลหน้าดำหมดอืม หน้าแลหน้าดำ เบิ่งพี่น้อง <laughs> แซ่บเบิดนี่ ไปเล่นนำเพิ่นมื้อเดียวหั่นน่ะ ผักอีเลิศ ใส่กับบักพริก โอ้ย จวดคัก อืม โอ้ฮ้อนวาบวาบ <laughs> เอ้ย คักเด้อพี่น้องคักคัก ถือว่าเอาบักถั่วเป็นแจ่ว ใส่กับ ส้มเนื้อเนาะ กลับไปสู่การสู่งานต่อพี่น้องบัดนี้ บางคนกลับแล้ว บางคนก็ยังพี่น้อง บอกเลยว่าจวด โอ้โห กัดบักพริกแล้ว เป็น แกมผักอีเลิศ คักขนาดพี่น้อง <laughs> อืม เอาเบิ้ง ใส่คำแรกคือที่ แซ่บจุดจวดคือ โอ้ใส่ไปใส่มา แห้งจวดคักบัดนี้ บ่สิเวียนใส่ผักอีเลิศอีกพี่น้อง แม่งเผ็ดจวดคัก ผักชีกรอบๆจุบใส่ว่า อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันฮ้อน <laughs> ฮ้อนและเผ็ดบัดนี้ ไปนำกันลางงางเลย บ่ ส้มต่อนแซ่บดี บ่แตะเลยพี่น้อง หึ่น <laughs> โอ้จวดคักหลายพี่น้องเบิ่ง เข้าเกือบเบิดกิบ <coughs> เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน คักบ่บาดนี้ เอา กินส้มต่อนนะครับบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วส้มต่อน บางท่านเพิ่นว่าบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อว่าซั่น บ่าวท้าวกินสองเทื่อสามเทื่อแล้วนะครับ ส้มต่อนกับ ตำบักแตงเทื่อหนึ่ง กินกับอิหยังเทื่อหนึ่ง กินกับป่นบ่เทื่อหนึ่งคือกินกับแจ่วแมงดานี่แหละ อ่าจำบ่ได้โดนแล้วนะครับพี่น้องเอา มาแซ่บๆนะครับกินเป็นตอนเป็นตอนให้พี่น้องได้รับชมนะครับ พี่น้องกำลังเดินที่เดินทางนะครับกลับ บนกลับภูมิลำเนาเด้พี่น้องกลับไป สู่การสู่งานนะครับสู่ๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าช่วงนี้ก็เหตุการณ์เรื่องของภัยธรรมชาติก็ยังมีคือเก่า นะครับ มีมาเรื่อยๆนะครับได้ยินข่าวมาเรื่อยๆก็ จังได๋ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ถึงแม้ว่าเฮาสิอยู่ในอ่าเมืองหลวงหรือว่าอยู่ในเมืองนี้นานะครับมีตึกหลายๆชั้นก็ระมัดระวัง นะครับ อ่าภัยธรรมชาตินะครับมันเกิดขึ้นโดยที่เฮา บ่ฮู้ตัวนะครับคันซั่นเขาก็สิบ่เอิ้นว่าภัยเนาะเอาก็ระมัดระวังนะครับเรื่องของสงกรานต์นะครับก็ผ่านไป อ่าวันไหลวันหยังก็ได้สิมี นะครับหลายหม่องหลายบ่อนก็ยังมีอยู่วันวันไหลสงกรานต์นะครับก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออ่าเรื่องของการสาดน้ำหรือว่าการปะแป้งก็ เบิ่งๆกันเอาครับพี่น้อง <laughs> ปะก็ระมัดระวังนะครับ ปะได้แต่หน้านะครับ อย่าไปปะหม่องอื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากัน เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้บรรยากาศทางหลังกะแนมเบิ่งกะสิบ่สบายตาปานใด เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่เห็นเขียวๆพี่น้อง มันแดดทางนอก มันแดดมันครึ้มอยู่เพราะว่าน่ะ ก็เลยมาหม่องกอนกอหน่อไม้กอสังไพรนะครับ แล้วก็มีกระต๊อบอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เอาฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้กินส้ม ส้มงัวส้มต่อนนะครับ ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มักกะไลถืกใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ